มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ยูกิ ไหทองคำขึ้นเวทีแรก แม่ยกให้กำลังใจอย่างเนืองแน่น มอบพวงมาลัยแบบจุกๆ หลังจากที่ยูกิ เพ็ญผกาได้ประกาศ ลาออกจากวงหมอลำเสียงวิหคของหัวหน้าหนุ่ม นกพงศกร หลังอยู่สังกัดมานานถึง 4 ปี พร้อมเผยนะคะว่าการทำงานบนความอึดอัดใจบางอย่าง และปัญหาหลายๆอย่างที่ต้องเจอทำให้ไม่สามารถร่วมงานต่อไปได้ หลังจากที่แฟนเพลงได้ทราบข่าวก็พากันตกอกตกใจอย่างมากค่ะ ต่อจากนั้นนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำสร้างความเซอร์ไพรส์โพสต์ข้อความต้อนรับยูกิเข้าร่วมสังกัดระบุว่า ยินดีต้อนรับยูกิ เพ็ญผกาสู่ไหทองคำครับ เซ็นสัญญาเป็นเบอร์รองค่ายไหทองคำเรียบร้อย ล่าสุดหลังจากเซ็นสัญญาในสังกัดไหทองคำ นายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำก็ได้โพสต์งานแรกของน้องยูกิระบุข้อความเอาไว้ว่า ยูกิ ไหทองคำรับเชิญคณะคำผุนร่วมมิตรมินิ ที่งานไหว้รอยพระพุทธบาทสระบุรีมาลัยล้นหลาม อบอุ่นเหมือนเดิม ขอบพระคุณป่าต้อย ป่าเวียน สระบุรีครับ จากที่ได้ออกงานแล้วทางแม่ยกก็ได้มามอบกำลังใจอย่างเนืองแน่นพร้อมกับพวงมาลัยพวงใหญ่อลังการมากเลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะออกจากสังกัดเดิมแต่ว่าความน่ารักของแฟนคลับก็ยังคงเหนียวแน่นไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ อย่างไรก็ตามต้องขอเป็นกำลังใจให้สาวน้อยยูกิด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ